สวัสดีครับพี่ Xenon RA นะครับผมส่งงานอัปเกรด projector เลเซอร์นะครับใน Toyota Camry เอส ซี วี สี่หนึ่ง นะครับผม ของเดิมลูกแก้วเดิมหมองเสื่อมไหมนะครับ เดี๋ยวรอชมชิ้นงานได้นะครับ คันนี้เปิดติดได้เลยไม่ต้องรอชาร์จนะครับผม โอเค ไฟหน้าครับ ไฟต่ำครับ ไฟต่ำ อันนี้คือระยะไฟต่ำนะครับผม ไฟสูงครับ โอเค คันนี้ก็จะติดได้เลยโดยไม่ต้องรอระยะชาร์จไฟนะครับผม ปิดปุ๊บตบได้เลย โอเค เราชมแสงสว่างภายนอกกัน ทดสอบแสงสว่างเลเซอร์นะครับผม เป็นไงครับ สะใจไหม เบนซ์อายเลย เดินหน้าได้เลยครับ ลองไฟสูงได้เลยนะพี่